วันนี้น้องมดก็จะพามาดูภาพบรรยากาศด้านหลังบ้านคุณแม่นะคะ ว่าเลี้ยงอะไรบ้างคุณแม่เลี้ยงเป็ดไว้เยอะมากๆค่ะ
คุณ
แล้วก็มีไข่ให้เก็บทุกวันเลยนะคะนี่นะคะน้องมดอยากจะบอกว่าพี่ๆน้องๆนะคะ
และ
มาเที่ยวหาน้องมดก็คือมากันไกลมากๆค่ะแปดร้อยโลเลยค่ะ ทุกคนมาจากสงขลากระบี่นะคะ สุราษฎร์ถือสุดๆเลยค่ะ
นับ
ตั้งใจมาเที่ยวคาเฟ่โดยตรงเลยนะคะก่อนหน้านี้เคยมาแล้วนะคะ
คะ
แต่ว่าคาเฟ่น้องมดยังไม่เสร็จเป็นวันธรรมดานะคะ
วันนี้
ที่ร้านก็ลูกค้าเข้าเรื่อยๆเลยแต่ละวันนะคะน้องมดก็หาทำนู่นหาทำนี่ต้นตะขบต้นนี้นะคะ
ในค่ะ ค่ะ
ลูกสุกไม่ทันไรค่ะ ตกลงมานะคะน้องมดก็จะมาเก็บให้น้องไก่กินตลอดเลยเพราะว่าน้องไก่ชอบกินกันน้องๆไก่แต่ละตัวก็คือจ้ำม่ำสุดๆน้องมดนะคะหมั่นเคี้ยวมากที่สำคัญนะคะขนก็นุ่มด้วยค่ะพี่ๆค่ะน้องมดอยากจะบอกว่าแม่น้องมดนะคะ
ค่ะ มาก ค่ะ
ก็คือเลี้ยงไก่บ้านค่ะ แล้วก็เลี้ยงเป็ดไว้เยอะมากๆเลยนะคะและแม่บอกว่าวันนี้นะคะ
และ
น้องเป็ดนะคะไข่ไว้ให้หลายฟองเลยค่ะ ให้มาเก็บไปหน่อยเอาไปไว้ไข่ที่ร้านแม่ก็คือหัวการค้ามากๆเลยนะคะ
แม่
เจออะไรก็คือขายไปหมดเลยค่ะเก็บไว้ก็คือกินไม่หมดนะคะ
ค่ะ
เอาไปขายยังได้เงินด้วยแม่นะคะ
อันนี้
เลี้ยงไว้กินไข่โดยเฉพาะค่ะ เหลือก็เอาไปขายระหว่างที่น้องมดนะคะ
ระหว่าง
มาเก็บไข่หลังบ้านแม่นะคะ คุณหลังก็กำลังแต่งตัวนะคะ จะไปวิ่งออกกำลังกายพอดีเลยสู้ๆนะคะ
ค่ะ
คุณหลังออกกำลังกายเผื่อน้องมดด้วยค่ะ ส่วนน้องมดนะคะ ก็จะกินส้มตำเผื่อบรรยากาศยามเย็นนะคะ
ค่ะ
อากาศดีๆ แบบนี้นะคะ ได้กินส้มตำแซ่บๆนะคะ อร่อยสุดๆเลยค่ะก็มีพี่ๆน้องๆแล้วก็หลานนะคะ
วันนี้ค่ะ
มากินด้วยกันค่ะ หลานตัวแสบน้องมดทั้งสองคนเลยค่ะ
ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นน้องยินดีน้องพอใจนะคะตัวเล็กเนี่ยก็แสบไม่ธรรมดาเลยนะวันนี้มีทั้งยำมาม่านะคะตำปูหอยปูปลาร้านะคะ
คะ นะคะ
ลูกชิ้นลาบน้ำตกมาหมดเลยค่ะ
ลาบ
กินกันหลายๆคนนะคะ
ค่ะ
ก็คืออร่อยมากวันนี้น้องมดเองก็กินเยอะตลอดทั้งวันเลยค่ะ
ค่ะ
ไม่ว่าใครๆนะคะ เจอน้องมดนะคะ บอกว่าทำไมน้องมดกินเยอะตัวเล็กจังเลยนี่เลยค่ะ
นี่
หลังจากกินหนักๆมาทั้งวันนะคะน้องมดก็จะชงกินเจลลี่ไฟเบอร์ตัวนี้เลย ตัวนี้ช่วยเรื่องระบบขับถ่ายนะคะ
ค่ะ
ใครที่ท้องผูกขับถ่ายยากต้องจัดเลยค่ะ เช้ามาก็คือท้องโล่งท้องสบายเลยค่ะพี่ๆ